สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำการสปอยหนังสั้นที่มีชื่อเรื่องว่าข้อความจาก Kanda เรื่องราวเริ่มต้นที่มีตาคนหนึ่งเขากำลังนั่งดูหนังออนไลน์ที่มีชื่อเรื่องมอนซ่อนผีอยู่ซึ่งขณะนั้นก็มีแชทเด้งขึ้นมาซึ่งเป็นเฟซจากลูกชายของเขาที่ทักเข้ามานั่นเองตาเลยเรียกยายให้เข้ามาดูด้วยเพราะว่าปกติร้อยวันพันปีลูกไม่เคยทักมาเลยแต่วันนี้กลับทักมาน่าจะมีเรื่องอะไรซึ่งลูกชายของเขาที่มีชื่อว่าเหมก็ทักมาขอยืมเงินห้าร้อยบาทเพื่อเป็นค่ายาแต่เขาก็ไม่รู้ว่ามันค่ายาอะไรเหมบอกกับพ่อและแม่ว่าตอนนี้เขาอยู่ในห้องตรวจหมอบอกว่าต้องนอนโรงพยาบาลแต่ตอนนี้เหมไม่มีเงินติดตัวเลยสักบาทพ่อโอนมาบัญชีเพื่อนหน่อยเดี๋ยวเหมจะให้มันไปกดตังค์ยายถึงกับอุทานออกมาว่าถึงกับต้องโรงพยาบาลเลยเหรอเนี่ยยายจึงบอกให้ตานั้นโทรไปหาลูกซึ่งตานั้นก็กดโทรไปแต่ลูกชายของเขานั้นกลับไม่รับสายด้วยความเป็นห่วงของยายยายจึงให้ตานั้นถามไปว่าน้าเหมนั้นเป็นอะไรแต่เหมนั้นตอบมาว่าเดี๋ยวเขาค่อยเล่าให้ฟังตอนนี้เหมือนจะแย่แล้วพ่อรีบโอนเงินมาก่อนเถอะตาเลยบอกให้ยายไปเอาบัตร เอ ที เอ็ม มา ยายจึงบอกว่าให้เหมนั้นส่งเลขบัญชีมาด้วยเหมเขาจึงส่งเลขบัญชีมาเป็นบัญชีที่มีชื่อว่าสถิตจงเสถียรหลังจากนั้นตากับยายก็โอนเงินเข้าไปในบัญชีสถิตจงเสถียรและเรื่องราวก็ตัดมาที่เจ้าของบัญชีนั้นซึ่งเงินก็ถูกโอนมาเรียบร้อยแล้วสถิตจงเสถียรเป็นชื่อของผู้ชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าบอมที่แท้จริงแล้วเขาไม่ใช่เหมลูกชายของตาและยายแต่เขานั้นแฮกเฟซของเหมเพื่อไปหลอกเอาตังของคนอื่นซึ่งนั่นไม่ใช่ครั้งแรกเขาเคยทำแบบนี้มาหลายครั้งแล้วซึ่งขณะที่เขากำลังดูเงินในบัญชีที่เขานั้นหลอกคนอื่นมาอยู่จู่ๆเพื่อนของเขาที่มีชื่อว่าตาก็โทรเข้ามาซึ่งตาโทรมาชวนบอมไปงานทริปรุ่นที่ได้จองทริปกันเอาไว้แต่บอมนั้นไม่เคยไปให้เห็นหน้าเลยตาจึงบอกกับบอมไปว่าคราวนี้บอมต้องมาเพราะว่าที่พักมันโคตรดีถ้าบอมนั้นจะไปก็ให้บอมนั้นโอนเงินมาในวันพรุ่งนี้ สองพันห้าร้อย บาทเพราะว่าหลังจากเรียนจบมาบอมนั้นไม่เคยไปเจอเพื่อนฝูงเลยบอมจึงบอกไปว่าบ้านกูไม่ได้มีกิจการใหญ่โตเหมือนบ้านมึงนะเว้ยคือเงินมันไม่ได้หามาง่ายๆตาจึงบอกกับบอมไปว่าแต่เขาเห็น Facebook ของบอมนั้นชอบโพสต์อยู่ดีกินดีทั้งสิ่งของที่เขานั้นมีและอาหารการกินและการไปเที่ยวต่างประเทศและคิดว่าบอมนั้นขอเงินแม่ใช้อยู่บอมจึงบอกไปว่าแม่ของเขานั้นตัดหางปล่อยวัดเขาไปตั้งนานแล้วและเขานั้นจะหาเงินมาใช้ยังไงมันก็เป็นเรื่องของเขาหลังจากนั้นบอมก็กดวางสายตาไปและเขาก็ออกมากินข้าวข้างนอกซึ่งขณะที่เขากำลังนั่งกินข้าวอยู่จู่ๆก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาทักเขาว่าชื่อกรพัฒน์หรือเปล่าซึ่งบอมนั้นก็ทำหน้างงว่าใครกันนะกรพัฒน์เธอจึงบอกว่าเธอนั้นชื่อฟ้าเป็นเพื่อนสมัยประถมที่นั่งข้างๆกันบอมจึงแกล้งเนียนไปว่าเป็นกรพัฒน์แล้วบอกว่าอ๋อฟ้านะไม่ได้เจอกันนานมากบอมจึงถามว่าฟ้านั้นมาทำอะไรที่นี่ฟ้าจึงบอกว่าเธอนัดเพื่อนเธอมากินข้าวแต่จู่ๆเพื่อนก็เทเธอไม่รู้ว่าเป็นอะไร บอมจึงถามกับฟ้าไปว่างั้นมากินกับเราป่ะซึ่งคำถามของบอมนั้นไม่ใช่การกินข้าวแต่เป็นการนัดไปสบายเฮกันที่ห้องซึ่งหลังจากนั้นทั้งคู่ก็มาทำการสบายเฮกันอย่างเมามันที่ห้องของบอมหลังจากเสร็จกิจบอมตื่นมาในตอนเช้าเขาก็รีบเปิดกระเป๋าสตางค์ของเขาและเขาก็พบว่าเงินในกระเป๋าสตางค์ของเขานั้นหายไปจนหมดบอมเขาจึงรู้ว่าฟ้านั้นเป็นมิจฉาชีพและแกล้งมาหลอกทักคนผิดเขาจึงจะใช้วิธีเดิมๆคือการเข้าไปแฮ็ก Facebook ของคนอื่นจากโปรแกรมแฮ็กที่เขานั้นได้มาจากรุ่นพี่และในโปรแกรมนั้นก็ระบุอีเมลแล้วก็รหัสผ่านใน Facebook เพื่อให้เขานั้นแฮ็กเข้าไปวันนี้เขาได้เลือกแฮ็ก Facebook ของผู้ชายที่มีชื่อว่าตั้มเมื่อเขาเข้าไปก็พบว่าตั้มนั้นเป็นผู้ชายที่หน้าตาหล่อแล้วก็ดูเหมือนว่าตั้มนั้นไม่ได้เล่น Facebook นี้มานานแล้วเพราะว่ามีคนก็มาโพสต์หน้าไทม์ไลน์ว่าตั้มนั้นหายไปไหนให้ตั้มนั้นโทรกลับหน่อยบอมจึงคิดว่าเขาจะใช้ Facebook ของตั้มนั้นเอาหน้าตามาใช้เป็นประโยชน์หลังจากนั้นเขาก็ทักไปหาผู้หญิงที่มีชื่อว่าเจนนี่และรู้สึกว่าเจนนี่นี้จะมี something อะไรกับคนชื่อตั้มเพราะว่าเธอนั้นก็เคยทักมาหาตั้มและถามว่าตั้มหายหน้าหายตาไปไหนบอมจึงแกล้งเนียนและทักไปว่าทำอะไรอยู่เจนนี่จึงตอบกลับมาว่าตั้มหายไปไหนมาคิดถึงจังเลยอะตัวบอมจึงบอกไปว่าช่วงนี้ยุ่งๆเดือดร้อนนิดหน่อยพอช่วยเราได้ไหมเจนนี่จึงบอกว่าได้สิบอกมาเลยแต่ว่างๆมาเจอกันหน่อยนะบอมจึงตอบกลับไปว่าได้เลยและเจนนี่เขาจึงถามกลับมาว่าแล้วจะเอาเท่าไหร่ละรอบนี้ซึ่งคนชื่อตั้มนั้นก็เคยยืมเงินคนที่ชื่อเจนนี่มาก่อนแล้วบอมจึงแกล้งเนียนขอแค่พันเดียวพอแล้วก็ฝากให้โอนเข้าบัญชีสถิตจงเสถียรให้ด้วยซึ่งขณะนั้นจู่ๆก็มี Facebook ของผู้หญิงคนหนึ่งทักเข้ามาใน Facebook ของตั้มเธอมีชื่อว่า Kanda บอมจึงเข้าไปส่อง Facebook ของ Kanda แล้วก็พบว่า Kanda นั้นชอบโพสต์ status เพ้อๆลงในหน้าไทม์ไลน์ของตัวเองว่าคำว่าเสียใจคงไม่พอและบอมก็สังเกตว่า Kanda นั้นมีเพื่อนใน Facebook น้อยมากๆและแคปชั่นแต่ละแคปชั่นของเธอนั้นก็โคตรเสียวซึ่งรูปของเธอแต่ละรูปก็เป็นรูปที่ค่อนข้างที่จะหลอนมากๆบอมเขาจึงตัดสินใจปิดแชททั้งหมดใน Facebook ของตั้มเรื่องราวตัดมาที่ Kanda ซึ่งเธอนั้นได้ทำการแฮ็ก ไอ พี ที่อยู่ของบอมที่กำลัง on เฟซของตั้มอยู่และเธอก็ได้รู้ว่าบอมนั้น on เฟซจากที่ไหนหลังจากนั้นบอมเขาจึงกดออกจาก Facebook ของตั้มและเขาก็พบว่าโปรแกรมแฮ็ก Facebook มันกำลังปิดตัวแล้วก็เกิด error ขึ้นซึ่งตัวของบอมนั้นก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรหลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดกลับมาที่ Kanda ซึ่งเธอกำลังแฮ็ก ไอ พี ของบอมอยู่นั่นเองหลังจากนั้นโปรแกรมแฮ็ก Facebook มันก็ปิดตัวลงแล้วก็เกิด error ขึ้นตัวของบอมจึงรีบโทรไปหาพี่ระพี่คนที่สร้างโปรแกรมนี้ให้กับบอมบอมจึงบอกไปว่าจู่ๆมันก็ขึ้น error ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรเขากำลังไล่ปิดมันอยู่เพราะว่า error มันขึ้นเยอะมากๆระจึงบอกกับบอมไปว่าโปรแกรมนี้มันคำนวณข้อมูลจาก database มันจะปิดตัวลงเมื่อมีคนตรวจจับบอมได้ว่าบอมนั้นอยู่ที่ไหนไม่แน่คนที่ตรวจจับเจอบอมเขาพยายามจะแฮ็กบอมกลับโปรแกรมที่เขาสร้างเอาไว้มันเลยปิดตัวเองลาจึงแนะนำให้บอมนั้นไปอัพเซิร์ฟใหม่ที่เขาได้ปล่อยลงมาให้อัพหลังจากนั้นบอมจึงมานั่งเล่น Facebook ของเขาที่ร้านกาแฟ และเขาก็สั่งกาแฟอเมริกาโน่ขณะที่บอมเดินไปรับกาแฟเขาจึงขอรหัส Wi-Fi ที่ร้านกาแฟนี้และเขาก็นำไปเชื่อมต่อใน Facebook ของเขาซึ่งบอมนั้นเขากำลังแก้โปรแกรมอยู่นั่นเองแต่จู่ๆโปรแกรมมันก็หายไปและมีโฟลเดอร์ที่ถูกแชร์มาอยู่หน้าเดสก์ท็อปของเขาที่มีชื่อว่าถูตั้มซึ่งตัวของบอมก็คิดว่ามันเริ่มจะมากเกินไปแล้วเขาจึงเข้าไปใน Facebook ของ Kanda แล้วก็ไล่ดูใน Facebook ของ Kanda ซึ่งก็ยังเหมือนเดิมเขาก็ได้เห็นโพสต์ของ Kanda ที่พิมพ์เพ้ออะไรไปเรื่อยเปื่อยว่าได้โปรดกลับมาได้ไหมเขาจึงเข้ามาใน Facebook ของตั้มอีกครั้งหนึ่งและดูแชทย้อนหลังของ Kanda กับตั้มที่คุยกันเขาจึงพบว่าตั้มนั้นบอกเลิก Kanda ซึ่ง Kanda เธอก็ไม่รู้ว่าเธอนั้นผิดอะไรเธอบอกว่าเธอนั้นทำเพื่อตั้มทุกอย่างเรื่องราวจึงย้อนกลับไปในวันที่ Kanda และตั้มนั้นเลิกกันเธอพยายามขอร้องอ้อนวอนให้ตั้มนั้นอย่าไปจากเธอเธอบอกกับตั้มไปว่าเราทำเพื่อเธอแค่ไหนเธอรู้ใช่ไหมแต่ตั้มนั้นบอกกับ Kanda ไปว่ายังไงคนที่ไม่ใช่มันก็ไม่ใช่อ่ะเธอเข้าใจใช่ไหม Kanda จึงบอกกับตั้มว่าแต่เธอนั้นเคยบอกว่ารักเราแต่ตั้มบอกว่ามันเปลี่ยนไปแล้ว Kanda พยายามขอร้องอ้อนวอนตั้มและรั้งตัวของตั้มเอาไว้แต่ตั้มเขาก็พยายามสลัดหนีซึ่ง Kanda เธอก็ถึงกับคุกเข่าและอ้อนวอนขอให้ตั้มนั้นไม่ไปแต่ตั้มนั้นก็ยังจะไปอยู่ Kanda จึงจับขาของตั้มเอาไว้หลังจากนั้นเธอก็พูดออกมาว่าแล้วเงินแสนหนึ่งที่กูให้มึงไปล่ะซึ่งตั้มเขาก็ไม่ได้สนใจและเขาก็สลัดมือของ Kanda ออกจากขาของเขาก่อนที่เขาจะเดินออกไปเรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบันตัวของบอมเขาเลื่อนไปดูแชทเก่าๆของตั้มซึ่งตัวของตั้มนั้นได้ทักแชทไปหลอกผู้หญิงคนอื่นเพื่อขอยืมเงินเกือบทุกคนซึ่งตัวของ Kanda ก็เป็นหนึ่งในเหยื่อของตั้มนั่นเองและเมื่อเขาเข้าไปดูใน Facebook ของตั้มเขาก็พบว่าตั้มโพสต์ข้อความเพ้อฝันอะไรเหมือน Kanda เลยว่ารักเธอนะยอดดวงใจซึ่งนั่นไม่ใช่ฝีมือของตั้มแต่เป็นฝีมือของ Kanda ที่เธอนั้นแฮ็ก Facebook ของตั้มเพื่อโพสต์ข้อความพวกนั้นเองซึ่งบอมนั้นเขาก็ตกใจเป็นอย่างมากเพราะจู่ๆ Kanda เธอก็พูดขึ้นมาในคอมของตั้มว่าสถิตจงเสถียรหน้าด้านโกงเงินแล้วไปใช้ชื่อคนอื่นซึ่งตัวของบอมนั้นเขาก็หันไปบอกกับทุกคนว่ามันไม่มีอะไรนะครับและจู่ๆพนักงานร้านกาแฟเขาก็เรียกชื่อของบอมแล้วบอกว่ากาแฟอเมริกาโน่เย็นได้แล้วครับซึ่งตัวของบอมนั้นก็ไม่ได้สั่งนั่นเป็นออเดอร์ที่ Kanda แฮ็ก ไอ พี ที่นี่และทำการสั่งกาแฟให้กับบอมนั่นเองบอมเขาจึงรีบออกจากร้านกาแฟนี้แล้วก็โทรไปหาระแล้วบอกว่าเรื่องมันเริ่มจะไปกันใหญ่แล้วพี่ตอนนี้มีคนพยายามจะตามหาผมแทนมันแฮ็กจาก ไอ พี ของผมมาระจึงบอกไปว่าก็แค่ผู้หญิงคนเดียวเองจะทำอะไรมึงได้บอมจึงบอกไปว่าคือแม่งพยายามจะมาหาผมให้เจอระจึงบอกไปว่างั้นมึงก็ไปแจ้งตำรวจสิบอมจึงบอกว่าจะไปแจ้งได้ยังไงล่ะถ้าไปแจ้งเขาก็รู้หมดว่าผมนั้นโกงคนอื่นแล้วก็เรื่องโอนเงินด้วยซึ่งร้านนั้นก็งงว่าเรื่องโกงเงินอะไรวะบอมเขาจึงบอกกับร้านไปว่าคือเขานั้นเอาโปรแกรมที่ร้านให้มามาอัปเดตนิดหน่อยเพื่อไปแฮ็กเฟซคนอื่นเพื่อเอาเงินซึ่งก็ทำให้ร้านนั้นไม่พอใจเป็นอย่างมากเขาบอกว่าเขาให้โปรแกรมนี้มาเพื่อให้บอมนั้นมาเล่นขำๆแต่ถ้าบอมทำแบบนี้ก็ตัวใครตัวมันแล้วเขากดวางสายไป ซึ่งหลังจากนั้นบอมก็กลับมาที่ห้องพักของเขา และเขาก็ได้พบกับซองเอกสารอะไรบางอย่าง เมื่อเขาเปิดขึ้นมาดู ก็พบว่านั่นเป็นพิกัด จี พี เอส ตำแหน่งห้องพักของบอมนั่นเอง ซึ่งบอมนั้นก็ตกใจมาก เพราะนั่นเป็นฝีมือของ Kanda เขาจึงรีบเข้าไปใน Facebook ของตั้ม แล้วก็ทักเข้าไปที่ Facebook ของ Kanda บอกกับ Kanda ไปว่า เรื่องนี้มันชักจะเลยเถิดไปกันใหญ่แล้ว เราไม่ใช่ตั้ม เธอเล่นงานคนผิดแล้ว ซึ่ง Kanda เธอก็ตอบกลับมาด้วยหัวเราะที่ยาวมาก แล้วก็บอกว่าคนที่ฉันกำลังคุยด้วยใช้รูปของตั้ม Facebook ก็ของตั้ม แล้วจะให้คิดว่าหมาตัวไหนพิมพ์ และเรื่องราวก็ตัดมาที่หอพักของ Kanda ซึ่งณตอนนี้เจ้าของหอเขาได้พาตำรวจขึ้นมาในห้องพักของ Kanda และเธอก็เล่าให้ตำรวจฟังว่า Kanda เธอจ่ายค่าห้องทุกเดือน แล้วก็โอนเงินเข้าบัญชีของเธอตลอด แต่เธอนั้นไม่เห็นว่า Kanda จะออกจากห้องนี้เป็นเวลาสี่เดือนแล้ว หลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดมาที่บอม ซึ่งบอมเขาก็กดวิดีโอคอลไปหา Kanda เมื่อ Kanda รับสาย บอมก็พบว่า Kanda นั้นเขาอยู่ในห้องมืดๆแทบจะไม่มีแสงและก็หลอนมากๆ เขาจึงบอกกับ Kanda ไปว่า คือเราไม่ใช่ตั้ม เราแค่อยากจะบอกว่าเราขอโทษที่ทำเป็นเรื่องช่วยเลิกตามเราได้ปะ แต่ Kanda ก็ไม่ได้ฟังในสิ่งที่บอมนั้นพูด เธอกลับพูดเพ้อเจ้ออะไรก็ไม่รู้ ว่ายิ่งทำแบบนี้มากเท่าไหร่ รู้ไหมว่าฉันเจ็บมากแค่ไหน แต่เธอไม่เคยใส่ใจ มันก็ถึงเวลาที่ฉันต้องเดินหน้าต่อ อนาคตที่สดใสกำลังรอฉันอยู่ ซึ่งบอมนั้นก็งงมากๆ เขาจึงบอก Kanda ไปว่าเราขอโทษนะ Kanda เรื่องราวตัดกลับมาที่ตำรวจที่กำลังดูห้องของ Kanda อยู่ ซึ่งทางพี่ตำรวจเขาก็เข้าไปในคอมพิวเตอร์ของ Kanda แล้วก็พบว่าตัวของ Kanda นั้นจากประวัติที่คุยอยู่กับตั้ม ตัวของตั้มก็หายตัวไป แล้วก็มีใครสามารถติดต่อได้เหมือนกัน เรื่องราวตัดกลับมาที่บอม Kanda ได้บอกกับบอมไปว่า เธอชื่อบอมใช่ปะ นายเองก็หล่อดีนะ ซึ่งบอมเขาก็งงมากว่า Kanda นั้นรู้ชื่อเขาได้ยังไง และเธอก็ค่อยๆคลานเข้ามาที่หน้ากล้อง แล้วก็บอกกับบอมว่าบอมไม่ชอบเราบ้างหรอ เราสวยไหมบอม และเธอก็พยายามเปิดหน้าเปิดตา แต่มันก็มืดมากๆ จนบอมนั้นไม่เห็นอะไรเลย Kanda เธอเริ่มสติแตก แล้วก็ร้องห่มร้องไห้ออกมา แล้วก็เพ้อออกมาว่า ทำไมไม่เห็นมีใครรักฉันเลย และ Kanda เธอก็หยิบมีดคัตเตอร์ขึ้นมา บอมที่เห็นแบบนั้น เขาจึงพยายามห้าม Kanda และบอกให้ Kanda อย่าทำ ซึ่งบอมที่กำลังดูอยู่ เขาถึงกับร้องลั่นด้วยความตกใจ เขาจึงปิดโน้ตบุ๊กของเขาลง และเริ่มจะสติแตก เพราะเรื่องที่เขาได้เจอนั้นมันคืออะไรเขาก็ไม่รู้ หลังจากนั้นเขาก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างที่ดังมาจากห้องน้ำในห้องของเขา เขาจึงเดินออกไปดู เรื่องราวตัดกลับมาที่พี่ตำรวจ พี่ตำรวจเขาเริ่มตรวจภายในห้อง และสังเกตว่ามีกลิ่นเหม็นอะไรบางอย่าง มาจากใต้ที่นอนของ Kanda เขาจึงเปิดผ้าปูที่นอนออก แล้วก็พบว่ามีรอยสีดำ เหมือนรอยไหม้หรือรอยซากศพอะไรบางอย่าง ซึ่งเป็นรอยดำ เหมือนเคยมีอะไรบางอย่างวางอยู่ตรงนี้ ซึ่งมันก็คล้ายๆกับรอยของคนมาก พี่ตำรวจถึงกับเอามือปิดจมูก ด้วยกลิ่นเหม็นที่มันสาดเข้ามา เรื่องราวตัดกลับมาที่บอม ซึ่งตัวของบอมเขาเดินมาถึงห้องน้ำ เขาก็พบว่ามีกลิ่นเหม็นอะไรบางอย่าง เข้ามากระแทกจมูกของเขา หลังจากนั้นเขาจึงนำมือถือของเขามาเปิดไฟฉาย แล้วก็ได้พบกับคราบเลือดที่กองอยู่บนพื้นเต็มไปหมด เมื่อเขาสาดไฟฉายเข้าไปในห้องน้ำเขาก็พบว่า Kanda มาปรากฏตัวอยู่ที่นี่และเธอก็คลานออกมาด้วยใบหน้าที่หลอนมากๆซึ่งก็ทำให้บอมนั้นถึงกับทรุดและถอยหลังลงไปนั่งชิดกับกำแพงซึ่ง Kanda เธอก็ค่อยๆคลานออกมาและเธอก็ยิ้มด้วยใบหน้าที่หลอนและเรื่องราวก็ตัดมาในตอนที่ Kanda เธอมาอยู่ในห้องของบอมและดูว่าเธอจะมีความสุขกับการที่ได้อยู่ในห้องนี้มากหลังจากนั้นเธอก็เดินไปหาบอมที่กำลังนั่งเล่นคอมอยู่และเธอก็หยิบมือของบอมขึ้นไปพิมพ์บนแป้นพิมพ์บนหน้า Facebook ของบอมได้ตั้ง status ตามที่ Kanda นั้นจับมือของบอมพิมพ์ว่าเชื่อในคำว่ารักแรกพบสบตาอยู่เคียงข้างกันตลอดไปนะซึ่งบอมนั้นไม่ได้อยากพิมพ์เองแต่ถูก Kanda นั้นบังคับให้เขาพิมพ์หลังจากนั้น Kanda เธอก็โอบกอดในตัวของบอมและบอมเขาก็ร้องไห้ออกมาแต่ณตอนนี้ดูเหมือนว่าบอมเขาไม่มีสติและเหมือนว่าเขานั้นถูกวิญญาณของ Kanda นั้นครอบงำและ Kanda เธอก็จับมือของบอมตั้ง status Facebook ของบอมและ Kanda ว่ากำลังคบกันอยู่และเรื่องราวหนังสั้นข้อความจาก Kanda ก็ได้จบลงถ้าหลายๆคนกำลังงงอยู่นะครับว่าสรุปแล้ว Kanda เป็นคนหรือผีกันแน่เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังกันแล้วกันนะครับผมเรื่องราวเริ่มต้นขึ้นที่บอมเมื่อเขานั้นทำอาชีพที่ผิดกฎหมายแต่วันหนึ่งเขากลับโชคร้ายที่เข้าไปแฮ็ก Facebook ของตั้มซึ่งตั้มนั้นก็มีโจทย์อยู่มากมายและโจทย์หลักๆของเขานั่นก็คือ Kanda ที่ตัวเจ้าของ Facebook ที่มีชื่อว่าตั้มนั้นไปหลอกเอาเงินเธอมาเป็นแสนจนเธอนั้นต้องทวงมาทักเอาเงินคืนและเธอก็เก่งในการแฮ็ก ไอ พี คอมพิวเตอร์ด้วยจนเธอได้รู้ว่าบอมนั้น on Facebook ของตั้มอยู่ที่ไหนแม้บอมจะพยายามปฏิเสธว่าเขาไม่ใช่ตั้มแต่เขาแค่แฮก Facebook ของตั้มเท่านั้นแต่ตอนแรกดูเหมือนว่าเธอนั้นจะไม่เชื่อแต่ดูเหมือน Kanda นั้นเธอจะมีอาการทางจิตจากที่เธอนั้นผิดหวังจากความรักที่ตัวของตั้มนั้นทิ้งเธอมาและเธอก็แฮกจนเจอที่อยู่ของบอมเมื่อบอมตัดสินใจวิดีโอคอลไปหา Kanda เพื่อบอกกับ Kanda ว่าเขาไม่ใช่ตั้มและเขาไม่ได้หลอก Kanda ด้วยแต่ตอนนี้ Kanda นั้นกลับไม่ฟังอะไรแล้วเธอจึงบอกว่าเธอนั้นจะเริ่มต้นใหม่ซึ่งคนที่เธออยากเริ่มต้นใหม่ด้วยนั่นก็คือบอมนั่นเองแม้เธอจะรู้ว่าบอมนั้นไม่ใช่ตั้มแต่เธอนั้นอยากได้ใครสักคนมาอยู่เคียงข้างกายเธอซึ่งตัวของบอมเขาก็บอกว่าเขาจะไปชอบเธอได้ยังไงล่ะในเมื่อเขาไม่รู้จักเธอเลยซึ่งจู่ๆตัวของ Kanda ก็มาปรากฏตัวที่ห้องของบอมสุดท้ายแล้วตัวของบอมเองเขาได้ถูกวิญญาณของ Kanda นั้นครอบงำและบังคับให้เขาโพสต์นู่นโพสต์นี่และขึ้น status ว่าแต่งงานกับ Kanda และตัววิญญาณของ Kanda เธอก็มาอยู่ที่ห้องของบอมซึ่งตัวของตั้มที่หายตัวไปเธออาจจะเคยโดน Kanda ทำแบบนี้มาแล้วด้วยเช่นกันเพราะว่า status ที่บอมนั้นเข้าไปส่องใน Facebook ของตั้มก็พบว่าจู่ๆตั้มก็ขึ้น status เพ้อฝันสไตล์เดียวกับ Kanda ซึ่งเธอก็ทำแบบนี้กับบอมเหมือนที่เธอโพสต์ status เสียวๆใน Facebook ของบอมด้วยเช่นกันซึ่งเรื่องราวก็ค่อนข้างจะซับซ้อนนิดหนึ่งนะครับผมเนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับถ้าผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
อยู่จะเคียงคู่เธออย่างนี้ตลอดไป ตราบสิ้นลมหายใจของฉันจะมีเพียงเธอ